กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ้านเฮือนหนึ่งในเมืองเหนือ อาศัยอยู่ด้วยกันปู่กับย่าเป็นคนขยันขันแข็ง พ่อแม่ก็สืบสานอาชีพทำนา ส่วนลูกหลานก็อยู่ด้วยความอบอุ่นและสามัคคี ปู่ย่ามีความรักบ้านเฮือนมาก ไม่เคยย้ายไปไหน แม้ยามแก่เฒ่าก็ยังลงโต้งลงนา ทำข้าวปลาเลี้ยงลูกหลานไม่ขาด ปู่มักจะบอกเสมอว่า บ้านเฮาอยู่ได้เพราะบุญบรรพบุรุษ อย่าลืมไหว้ อย่าลืมฮักษา เมื่อปู่กับย่าละสังขาร ลูกหลานจึงตั้งหิ้งผีปู่ย่าไว้บนหัวเสาเรือน พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ประจำทุกเดือน และในวันปีใหม่เมือง สงกรานต์ คืนหนึ่ง หลานชายคนหนึ่งฝันเห็นปู่มายืนยิ้มอยู่ปลายเฮือน พร้อมเอ่ยว่า บ่ต้องห่วง บ่ต้องกลัว ปู่กับย่ายังอยู่ ยังเฝ้าเฮือน เฝ้าคนฮักอยู่ มาห่างจากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวนั้นอยู่ดีมีสุข ฝนตกต้องตามฤดู ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ เจ็บไข้ได้ป่วยก็หายไว ทุกคนเชื่อว่าเป็นเพราะผีปู่ย่าช่วยปกปักรักษา แต่พอถึงรุ่นหลานบางคนที่เริ่มลืมราก ไม่เซ่นไหว้บูชา ละเลยหิ้งผี จู่ๆ บ้านก็เกิดเรื่องแปลก เช่น ลูกเจ็บบ่อย ย่าผู้เป็นแม่บ้านจึงสั่งให้ลูกหลานมาช่วยกันทำพิธีขอขมาผีปู่ย่า และกล่าวคำว่า ข้าเจ้าลืมบุญลืมคุณ ข้าผิด ข้าขออภัย ตั้งแต่นั้นมา ความสงบสุขก็กลับคืนมาอีกครั้ง